นนะคะ แล้วก็แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะคะ ชื่อศศิกาญจน์ กาพย์ไกรแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ สมัครเข้าเรียนวิชชาราม หลักสูตร 7 ปีค่ะ ไม่ทราบได้ยินเสียงแนนไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เพิ่งมีโอกาสจัดสรรเวลาได้เข้ามาสัมภาษณ์ซูมกับพี่ๆจิตอาสาที่ดูแลระบบงานค่ะ
ค่ะ อาชีพอะไรนะคะ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะคะ
35 ปีค่ะ
ค่ะ การศึกษาค่ะ
ปวส ค่ะ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงค่ะ
สุขภาพร่างกายความเจ็บป่วยค่ะ
ค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ไม่มีความเจ็บป่วยทางร่างกายค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
ปัจจุบันพักอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ก็ภาคการศึกษาเป็นภาคกลางนะคะ
ตอนแรกที่ลงทะเบียนในระบบหน้าเว็บไซต์ไว้ค่ะว่าเป็นภาคอีสาน แต่ตอนนี้
อ๋อ
เป็นภาคกลางค่ะ
ตอนนี้ต้องการเป็นภาคกลางนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ ทำไมถึงมาเรียนคะ แรงจูงใจ แรงบันดาลใจในการมาเรียนค่ะ
แรงจูงใจในการมาเรียนนะคะ ก็ได้ติดตามแพทย์วิถีธรรม แล้วก็จิตอาสาที่ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับอาจารย์หมอเขียวนะคะ ก็ได้ติดตามมาสักระยะหนึ่งแล้วเป็นเวลา 2-3 ปีนะคะ แล้วก็ได้ลองฝึกตนปฏิบัติตน เช่นการทานอาหารมังสวิรัตินะคะ ก็มองว่าตัวเองทำได้ในระดับหนึ่งก็มีบ้างที่แบบผิดพลาดแบบพลาดไปบ้าง แต่ก็จะพยายามประคับประคองตัวเองให้เข้ามาอยู่ในลู่ในทางที่ไปในทิศทางเดียวกับแพทย์วิถีธรรมค่ะ ก็ชอบค่ะ เหมือนเป็นการปฏิบัติธรรม ถ้าไม่มีการเจ็บป่วยทางสุขภาพทางร่างกายภายนอกนะคะ แต่ก็จะมีความเจ็บป่วยทางด้านจิตใจ มีความทุกข์ใจมากๆ <laughs> ในชีวิตประจำวันในชีวิตการทำงานการใช้ชีวิตต่างๆนะคะ ค่อนข้างมีความทุกข์ใจเยอะ ก็มองว่าศาสตร์ทางแพทย์วิถีธรรมเนี่ยนอกจากรักษาทางร่างกายแล้วค่ะ ก็ยังมีการรักษาจิตใจด้วยค่ะ เลยมองว่าเป็นประโยชน์กับชีวิตตัวเองมากๆค่ะ อย่างน้อยๆทำตามประโยชน์แก่ตัวเองก่อนแล้ว ถ้าได้เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จะว่าไปนะคะ คนทางโลกทั่วไปเขาก็จะทำได้ยาก ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายเนาะ เรื่องการทานอาหารมังสวิรัติ ยิ่งมาเจอสูตรสุขภาพแพทย์วิถีธรรมด้วยเนี่ยค่ะ ก็เลยจะถามคุณศศิการนะคะ
ค่ะ
ว่าทำไมเราถึงมีความสนใจแล้วก็มา ทานอาหารมังสวิรัติอะค่ะ
ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะแนนอะลดน้ำหนักอยู่ทางโลกนี้เนาะว่าเขาบอกว่าอ้วนอย่างนี้ค่ะลดน้ำหนักแบบก็ตอนแรกก็ทานคลีนนะลดละเลิกจากสัตว์ใหญ่ลงมาสัตว์เล็กเหลือปลาเหลือกุ้งนี้ค่ะพอเลิกปลาเลิกกุ้งได้แล้วก็เอ้ามาทานเป็นเต้าหู้เป็นเห็ดก็เลยมองว่าถ้าเราไม่ทานเนื้อสัตว์มันก็อยู่ได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลีนไปคลีนมาก็เลยเป็นมังสวิรัติเลยแล้วก็ search Google บ้าง Facebook บ้างจนมาเจออาจารย์หมอเขียวแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะโอ้มังสวิรัติวิถีธรรมมันเป็นยังไงก็แบบอ่าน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 เยอะมากทั้งบทความข้อความอะไรของคุณดินอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้าง โซเชียลเยอะนิดนึงดูเยอะอ่านเยอะก็เลยเหมือนเป็นแบบ จนเพื่อนมองว่าเป็นคนแปลกไปแล้ว <laughs> ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วก็แบบคลั่งไคล้อาจารย์หมอเขียวมากช่วง 1-2 ปีแรก <laughs> ก็ว่ามันเป็นประโยชน์ทั้งต่อร่างกายตัวเองแล้วก็คนอื่นที่พบเห็นอย่างเพื่อนในที่ทำงานนะคะเอาพี่แนนกินมังสวิรัติหรอเราลองมากินตามพี่แนนบ้างไหมทุกวันพระก็ยังดีอ่ะก็เลยว่าอ๋อมันเป็นประโยชน์กับคนที่ได้รู้จักเราได้สัมผัสเราด้วยนี่นาอย่างน้อยๆให้เขาได้ลดละได้บ้างก็ยังดี
ค่ะ
รู้สึกตอบไม่ตรงประเด็น <laughs> ตอบพอได้
ได้ค่ะตอบได้ดีค่ะก็คือ ติดตามอาจารย์มาประมาณ3 ปีเนาะได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ได้เรื่อง ยา9เม็ดก็ได้ เม็ดที่8ที่9นะคะ ธรรมะรักษาใจ เรื่องสุขภาพมันก็ได้อยู่แล้วเนาะยาที่ยา9เม็ด1 2 3 4 5 6 7เนี้ยค่ะ อาหารปรับสมดุล ดีท็อกโยคะอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคในระดับหนึ่งถ้าเราทำได้อยู่ที่ใจเรา สุดท้ายก็จะมาที่เรื่องธรรมะรักษาใจค่ะการรู้เพียรรู้พัก ปกติจะเป็นคนใจร้อนค่ะ ถ้าเกิดว่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกข์ใจที่หนักๆก็จะนึกถึง ขอบารมีอาจารย์หมอเขียวพ่อครูโพธิรักษ์ช่วยลูกด้วย <laughs> ก็จะพยายามให้อยู่ในศีลน่ะศีลห้านะคะ ข้อหนึ่งเลยก็จะเบียดเบียนตัวเองให้น้อยที่สุดลดความโกรธลงเนี่ยใจเย็นตั้งสติ <laughs> ช่วย ธรรมะนะคะช่วยเรื่องจิตใจ
ค่ะ
ให้คนใจเย็นลงค่ะ
ค่ะตอนนี้ติดตามอาจารย์หมอเขียวผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
Facebook ค่ะ
Facebook นะคะตอนนี้เรามีกิจกรรมห้องไลน์กลุ่มเนาะมีห้องไลน์แล้วเราจะส่งลิงก์นะคะลิงก์ในการเข้าร่วมกิจกรรมสดนะคะก็คือผ่านช่องทาง
ค่ะ
Zoom นะคะโปรแกรม Zoom ไม่ทราบว่าอยู่ในห้องนักศึกษาแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ในห้องที่ว่า
สารงานหรือเปล่าคะ
ประสานงานใช่ค่ะประสานงานนักศึกษา
ค่ะ ค่ะในห้องนั้นเราก็จะมีส่งลิงก์นะคะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของแพทย์วิถีธรรมเนาะตอนนี้ก็ถ้าเราสามารถจัดสรรเวลาได้ในช่วงไหนก็สามารถเข้าร่วมได้ตลอดนะคะเป็นการมาเชื่อมกับ
เข้าร่วมมาตลอด
มาสานพลังกับพี่น้องหมู่มิตรดีเนาะพี่ต้อมคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะเชิญค่ะ
ค่ะคุณแนนเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตผ่านสื่อโซเชียลมีเดียที่เอาประโยชน์ได้เนาะ แล้วก็ได้ศาสตร์ที่ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจดูแล้วที่พูดมาจากการมาสมัครในครั้งนี้นะคะ ดูว่า มีความรู้ในเรื่องของศาสตร์ยา9เม็ดพอสมควรเลย แล้วก็ให้น้ำหนักในเรื่องของจิตวิญญาณมากด้วยนะคะ จริงๆอยากให้ คุณแนนเล่าในเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของจิตใจที่บอกว่าได้ประโยชน์มากๆค่ะ สักเรื่องนึงค่ะ เล่าให้พี่น้องฟังค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ งั้นยกตัวอย่างเหตุการณ์ค่อนข้างจะเรื่องคนคู่เนาะเรื่องชีวิตคู่อย่างเงี้ยค่ะ แนนอ่ะจะ มีเรื่องที่ไม่พอใจ แฟนพ่อบ้านนะคะค่อนข้างเยอะอย่างเช่นเขากินเหล้าสูบบุหรี่อุ๊ยเราเป็นเหมือนจะเป็นสายธรรมสายขาวแล้วทำไมเราได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วม กับที่เขายังแบบทางโลกจัดๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะทั้งกินเหล้าทั้งสูบบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะ ในเมื่อ แนนก็มองตัวเองว่าโอเค มันก็จะนึกถึงไปที่บททบทวนธรรมของอาจารย์หมอเขียวนะคะว่าสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาไม่มีสิ่งไหนที่เราได้รับโดยที่เราไม่เคยทำมา โอเคช่วงก่อน 2-3 ปีที่จะมาเจอแพทย์วิถีธรรมเราก็เคยอยู่ในกลุ่มคนผู้คนชีวิตทางโลกที่เขา มีอบายมุขเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พอเราได้มาเข้ามาสู่ เขาเรียกว่าอะไรห้วงกระแส <laughs> ของแพทย์วิถีธรรมของอาจารย์หมอเขียวค่ะก็ ถ้าเจอเรื่องที่ไม่โอเคกับแฟนนะคะก็จะพยายามนึกถึงบททบทวนธรรมหลายๆบทที่จะเอาเข้ามาสอดแทรกแก้ปัญหา ในชีวิตเราได้ เชื่อเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งนะคะแนนเชื่อมากๆเลยค่ะเรื่อง สิ่งที่เราทำมานะคะเรื่องกรรมเรื่องวิบากต่างๆว่า อ๋อ สิ่งที่เรากำลังทุกข์ใจอยู่ตอนนี้ที่เราสัมผัสผัสสะมันเป็นผัสสะเนาะที่มากระทบเรานะตอนนี้ พอเกิดปุ๊บอะแน่นอนแหละเราไม่ได้กดข่มเราบังคับให้มันไม่เกิดไม่ได้แต่ทีเนี้ยพอเรา กระทบแล้วเราเจอแล้วมันมีความรู้สึกที่ใจเราแล้วเราพยายามรู้ตัวให้เร็วค่ะว่าเอ้ย กำลังโกรธนะกำลังหงุดหงิดนะกำลังโมโหอยู่นะมันไม่ได้ดั่งใจเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบหยุดตัวเองให้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้าไม่หยุดนะคะเหมือนมันจะปี๊ดไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ก็เลยแบบจะนึกถึงบททบทวนธรรมที่มันจะเข้ามาแก้ปัญหาชีวิตเราได้อย่างเงี้ยค่ะหลักๆเลยก็คือว่า สิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาไม่มีสิ่งไหนที่เราได้รับโดยที่เราไม่เคยทำมาอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ ตอนนี้ตื่นเต้นนะคะแนนจะนึกถึงบททบทวนธรรมที่ได้ไม่เยอะได้ไม่ครบอะค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะจำไม่ได้อะค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยที่แนนเกิดความทุกข์ใจแนนก็จะไป search บททบทวนธรรมอาจารย์หมอเขียวอย่างน้อยๆจะเจอบทไหนที่มันเข้ากับเราณตอนนี้ค่ะก็จะพยายามแบบหยุดแล้วก็ตั้งสติตัวเองค่ะ
ขอบคุณมากค่ะก็เป็นตัวอย่างของนักศึกษาวิชารามนะคะที่มาสมัครแล้วได้เรียนรู้ในการที่จะจัดการกับทั้งกายและใจของตัวเองนะคะซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับตนเองและผู้อื่นมากเลยค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขณะนี้มีพี่น้องท่านใดจะต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะคุณศศิการค่ะถ้ามีก็สามารถถามได้นะคะแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะเชิญคุณอาชาติพุทธนะคะได้ถามคำถามต่อไปค่ะ
ครับผม คุณอาจะรักษาศีลห้าเบื้องต้น ได้ไหมครับ
รักษาศีลห้าเบื้องต้นได้ค่ะ
ครับ คุณอาจะรับฟังและทำตาม มติหมู่มิตรดีได้ไหมครับ
ค่ะแนนรับฟังและธรรมะหมู่มิตรดีได้ค่ะ
ครับ จะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมครับ
ได้ ก่อนหน้านี้นะคะช่วงที่ไม่มีโควิดแนนก็ไปที่สวนสามนะคะไปหาพี่จิ๋วไปหา ป้าลุงตุ๊แล้วก็ป้าตาค่ะก็ได้ไป ร่วมสานพลังหมู่มิตรดีที่สวนสามมาบ้างค่ะแต่ช่วงนี้โควิดก็เลยไม่กล้าไปกลัวว่าจะ นำเป็นพาหะไป <laughs> ให้แบบ พี่ป้า ค่ะทำได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะมีท่านใดคัดค้านการสมัครเข้า เป็นนักศึกษาวิชาราม หลักสูตร7 ปีนะคะอริยปัญญาตรีค่ะของคุณศศิการนะคะที่อยู่ในห้องส่งนี้ทุกท่านสามารถยกมือคัดค้านได้นะคะ ค่ะมีทั้งอาจารย์หมอเขียวนะคะมีทั้งพี่น้องจิตอาสานักศึกษาวิชารามรุ่นพี่นะคะแล้วก็พี่น้องที่สนใจนะคะอยู่ในห้องประชุมนะแห่งนี้ค่ะไม่มีท่านใดคัดค้านนะคะคุณศศิการการสอบสัมภาษณ์เข้าผ่านแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
ครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณอา
ดีด้วยค่ะ
งาน ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆจิตอาสาทุกท่านค่ะขอบคุณอาจารย์
ค่ะ มีท่านใด ที่ยกมือไว้อีกไหมคะผู้จัด
ตอนนี้ไม่มีนะคะ แต่มีพี่น้องในไลน์ที่ใช้คำว่า The American นะคะ ท่านจะ